ลูกอยู่อ่ะสอบได้นะอู้กรี๊ดกันทั้งบ้านว่าต้องอีกอะมูเตลูอีกอะค่ะบนบานศาลกล่าวว่าขออยากให้อยู่นิสไอ้ความที่แกร้องไห้จนกลับมาบ้านในคอแหบตลอดนะเอางี้แล้วกันอยู่ในแถวเนี่ยแกร้องไห้อยู่คนเดียวอะคงเฮี้ยวมากคงแบบประวัติเยอะมาก
สอบได้ อยากให้อยู่นิส ไม่ดีก็เลยย้ายบ่อยอะไรเงี้ย
อ่ะ จนย้ายบ่อยหรือโรงเรียนเชิญให้ออก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาถึง Story Time อีกแล้วนะคะ
อืมหือ
วันนี้มาในเวอร์ชั่นโรงเรียนนะคะ
ใช่
เพราะว่าคนก็ขอกันมาเยอะมากนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนเรียนโรงเรียนอะไรมาบ้างนะคะ
อ่า
กว่าจะถึงมหาลัยแล้วก็ไปเรียนต่ออะไรเงี้ยเรามีคลิปเวอร์ชั่นที่เราไปเรียนต่อเมืองนอกมาแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะทุกคน แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงโรงเรียนตั้งแต่สมัยอนุบาลเตรียมอนุบาลจนถึง
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยเลยเนาะ
แล้วก็จนไปเมืองนอกอ่า
นั่นแหละว่าที่ผ่านมาเรามีไปเรียนอะไรบ้างและทั้งหมดกี่โรงเรียนนะจ๊ะ
ทั้งหมด อ่า
ทั้งหมดนะคะนี่ต้องจดนะคะ เพราะว่าเยอะมากนะจ๊ะคุณแม่ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนก็ทั้งหมดนะคะที่เพื่อนเรียนมาทั้งชีวิตนะคะ มหาลัยด้วยนะคะ แล้วก็รวมที่ไปเรียนเมืองนอกด้วยนะคะ ทั้งหมด 9 สถาบัน
อ่ะถูกค่ะอ่า
9 สถาบันนะคะทุกคน
อ่ะอ่ะแต่ทุกคนอย่าคิดนะคะอ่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 ะ
เลยนะ เหมือนโฆษณาเข้าแต่เปล่าค่ะ
อ่ะ เปล่าค่ะเปล่าค่ะคงเฮี้ยวมากคงแบบประวัติเยอะมาก
ไม่ดีก็เลยย้ายบ่อยอะไรเงี้ย
อ่ะ จนย้ายบ่อยหรือโรงเรียนเชิญให้ออกอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าดีเกินเป็นเด็กดีเกินไปเลยย้ายสัก9โรงเรียนเพราะ
ตามใจแม่
ตามใจแม่เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ติดเพื่อนเลยแม้แต่โรงเรียนเดียวพออะไรที่แม่เสนอปุ๊บ
คืออาจจะแบบโชคดีตรงที่ว่าย้ายตอนช่วงเด็กมากๆเพราะว่าเราไม่ได้มาย้ายช่วงแบบเกรดแบบ
อืม อืม เออ ประมาณ 10กว่าเนาะ
ถ้าคือเราเชื่อว่าถ้าย้ายตอนหลังจากแบบโอเคอายุ12 13ไปแล้วเราเริ่มรู้เรื่องแล้วอะเราก็อาจจะงอแงช่วงที่ย้ายบ่อยมันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่คือไม่ได้ไม่ถึงกับไม่รู้เรื่องก็รู้เรื่องแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นว่าแบบอินกับเพื่อนมาก
อืม อาจจะงอแง แต่มันยังไม่ถึงขนาดแบบ อืม ใช่ใช่
แต่ว่าถ้ามาให้ย้ายตอนช่วงอาจจะแบบช่วงเริ่มมัธยมน่าจะงอแง
13 14 อะนะอาจจะเออใช่
ก็ยังไม่ได้อินกับอะไรมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คืออินแต่กับแม่ค่ะอ่า
ใช่ก็แม่ให้ย้ายไปไหนก็ย้ายตามแม่อะไรอย่างเงี้ย
ได้ย้ายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเราก็มาเริ่มเลย
ลามาเริ่มเลยอ่ะโอเคเริ่มแรกนะคะก็เป็นโรงเรียนเตรียมอนุบาลเนาะ
อ่า โรงเรียนแรก เขารู้ประวัติ ใช่แถวบ้าน
เราก็เป็นเตรียมอนุบาลแถวบ้านอะไรเงี้ยแม่ก็เอาง่ายแหละเพราะมันอยู่ใกล้บ้านมากๆอะไรเงี้ย
อืม อยาก test เขาว่าห่างจากแม่ได้บ้างไหมเออก็ลองให้เขาแบบไปลองเตรียมดูว่าอยู่กับคนในสังคมแล้วมันเป็นยังไงกลัวแบบว่าเข้าโรงเรียนแล้วตื่นแล้วแบบว่าไม่รู้จักสังคมอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาลองก่อนเขารู้นะเขาจำได้
อันนี้รู้เพราะว่าคือไม่ถึงกับจำได้แต่ว่าแม่เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแล้วก็พวกพี่ๆนะเล่าให้ฟังไปเรียนได้อาทิตย์2อาทิตย์ปะ
อ่า อาทิตย์เดียวอาทิตย์แรกเลยแหละอืม
อาทิตย์เดียวอาทิตย์แรกเลยพี่ชายกันนะไปรับ
เออ
ที่โรงเรียนเพราะตอนนั้นคุณแม่ทำงาน full time
ใช่
ก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ที่เราก็โตแล้วคือโตถึงขั้นว่าพูดรู้เรื่องแล้วแล้วก็รู้ว่าอะไรแบบว่าควรไม่ควรหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ เออ อืม
แล้วเขาดันไปเห็นว่า
ต้องให้เครดิตนะพี่ภูมิเนี่ยต้องให้เครดิตนะแม่พ่อแฝ 8
พ่อของน้องแฝ เพราะตอนนั้นอยู่บ้านเดียวกัน
ใกล้กันบ้านใกล้กัน
บ้านใกล้กันรั้วเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โตพอที่เขาจะสามารถฟ้องแม่ได้เอาง่ายๆ
บ้านใกล้กัน เออฟ้องแบบ innocent อ่ะ
ฟ้องแบบ innocent น่ะ
เออ innocent เออ
ฟ้องแบบว่าเด็กพูดความจริงไม่ได้โกหก
เออเอออย่างนั้นอ่ะอืม
อะไรอย่างเงี้ย เหมือนอยู่ๆเขาขึ้นรถมาเขาบอกว่าเขาเห็น
อืม
แต่เขายังไม่ได้พูดนะตอนนั้นด้วยนะเขาเห็นแล้วเขาก็พูดขึ้นมาในรถแล้วเขาก็พูดว่าแม่เมื่อกี้เห็นครูเอาผ้าอ้อมเช็ดทุกคนแต่ใช้ผ้าผืนเดียวกัน
อืม จิมิ เรียงแถวเรียงแถวอืม
เรียงแถวแล้วเขาก็บอกว่าไม่เห็นเขาเปลี่ยนผ้าเลยเขาคงแบบพยายามที่จะสื่อสารว่าทำไมที่แบบบ้านเราเปลี่ยนผ้าตลอดอะไรเงี้ยแต่ทำไมที่โรงเรียนเขาไม่เปลี่ยนผ้าให้น้องหรอทุกคนก็ตกใจแบบนะเนยก็ตกใจกันหมดเพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ hygienic เลยมันไม่เหมาะสมมันไม่อะไรอย่างเงี้ยก็นะเขาก็ตัดสินใจเดี๋ยวสิ
อืม อืม ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะอืมอืมแล้วก็เกิดเหตุการณ์ด้วย เอ่ออ้าวอืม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 
คุณแม่ เขาก็ตัดสินใจเลยว่าไม่พาไปโรงเรียนแล้วแบบโทรบอกแม่เลยว่าคุณมัน
อืม มันดูแล้วมันไม่สะอาด
ดูมันไม่สะอาดมันไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกจะป่วยแล้วก็ป่วยจริงๆทุกคนพูดยังไม่ทันขาดคำไข้ขึ้นจ้ะแม่
อืม พูดยังไม่ทันขาดคำ เออ
ก็คือเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเลยทันทีอันนี้ก็คือที่มาเล่าให้ฟังก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์
ใช่ อืม
ให้กับทุกๆคนเนาะก็คือเราไม่ได้อยากจะโทษโรงเรียนหรอกเราก็ไม่รู้ว่าครูเขาอาจจะแบบรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรมันก็ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กทุกคนนะทุกคนมันก็ควรที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมเนาะของใครของมัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ของใครของมันน่ะที่เรารู้ว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะว่าเขาไข้ขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุไม่มีน้ำมูกไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บ่นว่าเขาเจ็บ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 เนี่ยเขาบอกเขาก็ตบที่ท้องน้อยจนเราก็เลยต้องพาไปพบแพทย์พอหมอเขาเริ่มรู้สึกแล้วเราไปเล่าเรื่องราวที่พี่ชายเขาเล่าเนี่ยให้คุณหมอฟังคุณหมอบอกเอ้ยสงสัยต้องเอาปัสสาวะไปตรวจแล้วล่ะเพราะว่าไม่แน่นะอาจจะติดเชื้อเพราะว่าไอ้ความที่เขาพูดไปแล้วไงเขาก็บอกว่าเขาตรงเนี้ยเขาก็เจ็บตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยพอตรวจมาก็ปะเลยค่ะว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็เลยอาก็รักษากันไปก็เลยเอามาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเราก็ต้องสอดส่องสายตาคอยดูว่าเวลาลูกเราพูดอะไรเนี่ยต้องรับฟังเขาอะมาแก้ไขแล้วก็ไปพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้โรงเรียนที่หนึ่งนะคะก็ออกเลย
เจ็บ ใช่ ใช่ โรงเรียนที่หนึ่งก็ออกเลยก็เลยไม่ได้มี
อืม
pre school ใดๆทั้งสิ้นแล้วหลังจากนั้นก็
อ่า อยู่บ้านไป
อยู่บ้านอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าอย่างหลานเราอย่างเงี้ยหลานเราก็ไม่ได้ไปเรียน
อ่า
nursery ไม่ได้เรียน pre school เพราะว่าแม่เขาก็อยู่ด้วยตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้ว
อืม อ่า
แล้วก็เจอพี่ๆนะๆอาๆทุกคน
อืม
บ่อยๆแล้วก็พาไปเรียนพิเศษพาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คือเรียนพิเศษนี่คือเรียนครบทุกอย่างเลยนะทั้งวิชาการทั้ง activity ทั้งกีฬาคือครบทุกอย่างก็คือเหมือนอยู่โรงเรียนเราด้วยซ้ำอ่ะ
อืม อืม ใช่ใช่
คือจริงๆแล้วเราไปเรียนเนอร์เซอรี่อ่ะเราก็เหมือนคือเตรียมพร้อมให้เขาที่จะไปเข้าโรงเรียนนั่นแหละ
อืมแล้วแต่ความคิดนะคะ
แต่ใช่แล้วแต่
บางคนพ่อแม่อาจจะไม่มีเวลาอ่า
ใช่ใช่อันนี้แล้วแต่นะแต่ว่าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าก็ถ้าเราอยู่กับเขาได้ตลอด24ชั่วโมงมีเวลาที่จะพาเขาไปทำ
ค่ะ อืม อืม
activity มีเวลาที่เขาจะพาไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็อย่างน้อยได้ใกล้ชิดเขาก่อนที่เขาจะเข้าโรงเรียนแบบ
อืม อืม อืม
full time
เปล่าหรอกเปล่าหรอกแม่ก็หวงแม่ก็หวงแม่ก็ติดใช่
แล้วก็ ใช่ เราก็ไม่ได้ว่าด้วยว่าเนอร์เซอรี่ไม่ดี
ไม่ดีใช่ใช่
ใช่เพราะว่าพอถึงจุดนั้นเราก็ต้องแอบมาดูกันอีกทีด้วยซ้ำว่าลูกเราอาจจะต้องไปอยู่เนอร์เซอรี่ด้วยซ้ำ
ใช่ใช่เพราะว่าสมัยเมื่อโอ้โห20กว่าปีที่แล้วกับสมัยเนี้ยมันต่างกันมากลูกไม่ต่างกันมากการปฏิบัติกับเด็กอ่ะมันก็เลยอาจจะแบบการเตรียมพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงจะน้อยอะค่ะแต่สมัยเนี้ยมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ
มันไม่ได้มี choice ใช่ แน่นอนแล้วก็ choice ในการเลือกโรงเรียนก็เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆใช
แน่ ใช่ใช่ให้ฟังลูกอะว่าถ้าเขามีอะไรที่มันผิดปกติอะไรเงี้ยต้องฟังเขาเลยแหละเพราะเด็กเนี่ยบางทีเขาไม่โกหกไงเขาจะพูดจริงอ่ะโรงเรียนที่หนึ่งแล้วนะคะ
่ นั่นแหละ โรงเรียนที่หนึ่งแล้วอ่ะโรงเรียนที่สองค่ะโรงเรียนดิษยศรินนะคะ
อ่ะ ใช่ อ่า ที่แม่เนี่ยเลือกโรงเรียนนี้เพราะตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มแบบมาสองจิตสองใจแหละจะเข้าไทยดีหรือเข้าอินเตอร์ดีเพราะว่าดิษยศรินตอนนั้นเป็นอินเตอร์แรกๆเลยอะค่ะคือมันลูกคนเดียวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบเรามีความรู้สึกว่ามันอยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกคนนี้ก็ไทยคนนี้ก็อินเตอร์ไม่เป็นไรเขายังเล็กอยู่ก็ลองเอาเขาไปเข้าอินเตอร์ดูแต่ขอโทษนะคะเข้าไปตอนนั้นก็ประมาณ3ขวบกว่าแบบอนุบาลนะโอ้โหแกร้องไห้ไม่หยุดนะร้องไห้แบบจนเรามีความรู้สึกว่าสงสารเราไปเกาะตรงรั้วเนี่ยอยู่ในแถวเนี่ยแกร้องไห้อยู่คนเดียวอะความที่เขาติดเรามากอะไรเงี้ยแต่เราก็โอเคไม่ว่ากันจนกระทั่งมีไม่ได้ว่าโทษโรงเรียนด้วยพอดีมีพวกญาติๆเนี่ยบางคนก็บอกว่า
อินเตอร์ดี อินเตอร์
ถ้าเอาเข้าโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยมันจะเป็นเด็กฝรั่งไปไหมเราเข้าไทยก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนไปเป็นอินเตอร์เอาอีกละเนี่ยความเป็นแม่ไงมันก็คิดเยอะไปอยู่ได้ไม่ทันกี่วันเลยจ่ายค่าเทอมไปแล้วนะ
เทอมมะเทอมหนึ่งมั้ง
ไม่รู้ถึงหรือเปล่ายังไงมั้งแต่ไอ้ความที่แกร้องไห้จนกลับมาบ้านในคอแหบตลอดนะเอางี้แล้วกันจ่ายค่าเทอมไปแล้วล่ะเทอมหนึ่งก็บอกว่าอ่ะงั้นเอาออกมาก่อนละกันเพราะว่าโรงเรียนอินเตอร์กับโรงเรียนไทยเนี่ยเขาจะเข้ามันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเผื่อไปเข้าโรงเรียนไทยก่อนละกันแล้วเดี๋ยวโตอีกนิดนึงค่อยเข้าอินเตอร์ก็มานั่งคิดละคิดจะเข้าโรงเรียนอะไรดีสุดท้ายก็ถามเขาลูกถ้าเกิดสมมติมีเอาลูกออกมาจากโรงเรียนเนี้ยไปเข้าอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วลูกอยู่บ้านอีกสักพักหนึ่งก่อนโอเคไหมแน่นอนนางต้องบอกโอเคอยู่แล้วเพราะได้อยู่บ้านไงเพราะโรงเรียนไทยยังไม่เปิดไงอ่ะแม่ก็อ่ะไปติดต่อโรงเรียนใหม่โรงเรียนวัฒนาเพราะแม่
น่าจะถึงเทอมหนึ่ง ไม่เหมือนกัน อืม โอเคอยู่แล้ว เออ ไม่เปิด วัฒนาซึ่งแม่เป็นศิษย์เก่า
เป็นศิษย์เก่าอยู่ก็อ่ะโอเคเอาไปฝากอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นศิษย์เก่าด้วยแต่ว่าเขาก็ต้อง test ด้วยนะคะเข้าโรงเรียนวัฒนาก็กลายเป็นโรงเรียนที่3ละไปอยู่อนุบาล1ที่โรงเรียนวัฒนา
แล้วก็อนุบาลสองด้วย
ใช่ไงเริ่มอนุบาล1ที่วัฒนาอยู่จนถึงอนุบาล2
เออ ใช
ที่เนี้ยพออยู่ไปอยู่ไปโดนทำโทษตลอดเพราะว่าอะไรไหมคะเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยจะให้ตัดผมสั้นเท่านี้แต่ไปมาทั้งคู่นะตอนนี้ตัดเท่านี้ <laughs> ก็โดนทำโทษตลอดเดี๋ยวเอาแล้วโดนคุกเข่าเนี่ยเดินคานเดินมาบอกเอ้าทำไมลูกวันนี้เดินคานอาจารย์บอกว่า
ผมยาวเก
วันนี้ลูกผิมยาวเกินอะไรเงี้ยคุณยายเนี่ยก็เลยบอกว่าหาโรงเรียนอะไรที่ไว้ผมยาวได้ไหมอยากแบบให้หลานไว้ผมยาวก็
น เออ แล้วก็จริงๆเราก็อาจจะเพราะว่าถ้ามันอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะเราต้องโดนอยู่โรงเรียนประจำซึ่งตรงนั้นแม่ก็ไม่ได้คิดถึงขั้นว่าอยากจะให้เราอยู่โรงเรียนประจำอยู่แล้วด้วยก็เลยต้องหาโรงเรียนใหม่
อยู่ประจำ ใช่ หาโรงเรียนใหม่อีกเพราะว่าแม่ถามเขาไงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอีกหน่อยเนี่ยพอป.5
เออ
เนี่ยลูกจะอยู่ประจำได้ไหมเขาบอกยังไงเขาก็ไม่เอา
ไม่ได้
แม่ก็เลยแบบเอาละต้องหาใหม่อีกละเอาอะไรที่โรงเรียนที่แบบว่ามันอยู่แล้วได้ยาวไปเลยไงก็ต้องคิดใหม่อีกแล้วนะเนี่ยอยู่ไปได้2 ปีต้องคิดใหม่อีกแล้ว
มันประจวบเหมาะพอดีกับตรงที่ว่าประสานมิตรเนี่ยอันนี้คือโรงเรียนต่อไปแล้วนะคะมสวประสานมิตรฝ่ายประถมนะคะโรงเรียนที่ 4ก็คือไปอยู่ที่ประสานมิตรแล้วประเด็นคือประสานมิตรเนี่ยไม่มีอนุบาล1และอนุบาล 2คือ่เข้าอนุบาล3พอดี
อ่ะ อ่ะ อ่า อืมโรงเรียนที่สี่ อ่า อืม ใช เออ
ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับการที่ว่าโอเคเราเรียนอนุบาล1อนุบาล2ไปแล้วพอถ้าเราจะไปเข้าประสานมิตรเราก็เข้าอนุบาล 3ได้
เข้าได้เออใช่
พอดีเลย แต่ก็ต้องไปสอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามีญาติญาติอยู่มีพี่น้องทุกคนอยู่ลูกพี่ลูกน้องอยู่ 2คน
อ่าใช่ มีพี่น้องหมดเลยลูกพี่ลูกน้องอืม สามพี่พีทด้วยอีกคนหนึ่ง
3 2น้องยังไม่เข้า
พี่ชาร์ปน้องพี่ชาร์ปอ๋อน้องยังไม่เข้าเออเออเออ
น้องยังไม่เข้า ใช่ มีพี่ชาบกับพี่พีทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องตามไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรู้สึกว่าแม่ก็รู้สึกอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยว่ามีญาติญาติอยู่
เออเออเออ เออ อืม เข้ายากมาก
เข้ายากมากเนาะประสานมิตรก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องการลงการเรียนเขาก็เข้มข้นอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่ใช่ อ่าแม่ก็ไปบนบานศาลกล่าวไว้เยอะแยะหมดแล้วล่ะ <laughs> ตอนจะเข้าภาษาไม่กลัวเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย
อ่า
ไปจบที่อนุบาล3ที่ประสานมิตร
อ่า
เรียนประสานมิตรได้จนถึงป.2 แต่ป.2 เนี่ย10วัน
อ่าปสอง10 วัน
ป .2 10 วันคือมันมีแต่มันมีเรื่องราวมาก่อนนะคือตอนป .1 อ่ะทุกคนป.1
อืม
แต่การบ้านเยอะมากแบบเยอะมากๆโครงงานเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งประสานมิตรเขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องกิจกรรมเยอะไม่พอก็คือโครงงานก็เยอะด้วยเช่นกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เริ่มแบบว่าถามแล้วว่าลูกอยากไปอินเตอร์ไหม
อืม อืม ใช่ อืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยประจวบเหมาะกับการว่าโอเคตอนนั้นช่วงยุคนั้นยุคที่เราเรียนประสานมิตรอะคือประสานมิตรเขาเริ่มสอนภาษาอังกฤษตอนป
อืม
.4 อะไรเงี้ย
อ่า
คือเขาก็มีนโยบายของเขาแหละของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยว่าอยากให้เด็กได้แบบว่าภาษาไทยที่เข้มข้นก่อนอะไรเงี้ยแล้วภาษาที่2ค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นอะแต่แม่คือใจแม่ใจร้อนอยากให้เราได้ภาษาอังกฤษเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนก็พูดเยอะว่าถ้ายิ่งได้เรียนตั้งแต่เด็กๆมันจะยิ่งไปเร็วอะไรเงี้ยคือสมองมันไปเร็วกว่าโตขึ้นอะไรเงี้ยลิ้นเลิ้นอะไรมันจะดีเร็วกว่าอะไรเงี้ยสำเนียงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับโครงงานเยอะด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม ใช่ใช่ อ่า อืม อ่าอ่าอ่า อืมอืม เออใช่ใช่ แม่ต้องมาทำให้ด้วยอ่ะเออ
แม่ต้องเดือดร้อนไงเพราะแม่ต้องเดือดร้อนทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราเบี่ยงเบนไปอินเตอร์แล้วช่วงนั้นอินเตอร์ก็เริ่มมาฮอตฮิตอีกรอบ
อ่าอ่าอ่า เออฮิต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 
ฮิตมากอะไรเงี้ยเข้ามาเยอะมากเบนเข็มไหมไปเรียนอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เข้ามาเยอะเข้ามาเยอะอืม อืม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 ก็ถามเขา
แม่ก็มาถามเราอีกรอบว่า
อืม
ลูกถ้าแบบจะไปเรียนอินเตอร์ไปไหมเราก็แบบตอบโดยที่แบบไม่คิดเลยไป
ไม่คิดเลยไปใช่
คือเหมือนเราชอบด้วยแหละแล้วว่าเรารู้สึกว่าโรงเรียนอินเตอร์น่าจะสนุกกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
คือไม่ได้ว่าโรงเรียนไทยไม่สนุกนะแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า
ตามเด็กเด็กเด็กหนีหนีหนีผลงานหนีงานหนีงานอืม
ตาม หนี งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเพื่อนลูกเพื่อนเพื่อนแม่บางคนเขาก็เริ่มไปอยู่อินเตอร์กันแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาเวลาเขามาพูดว่าเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันดู
เรียนอยู่เรียนอยู่
enjoy เนาะมันดูน่าสนุกดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากไป
เออการบ้านน้อย
การบ้านน้อย
นี่แหละนี่แหละหูผึ่งเลยเรื่องการบ้านน้อยเออ
ใช่โครงงานน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เลยอยากไปอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเราภาษาอังกฤษคือเกือบศูนย์อะ
อืมอืม เออใช่ใช่
มันศูนย์มันเข้าแบบแทบจะแบบ
ไปเรียนพิเศษนิดๆหน่อยๆแต่มันก็ไม่ได
คือมันก็ได้งูงูปลาป้ลาแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นกับว่าแบบพูดได้หรือฟังออกแบบ 100% อะไรเงี้ยก็เลยต้องรู้สึกว่าต้องไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่มันเล็กๆก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปเข้าโรงเรียนอินเตอร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม อ่าใช่ อ่า
มันก็คือต้องเตรียมพร้อมที่จะ suffer แน่นอนอะเพราะว่าเราจากไทยมากๆอะแล้วมาเจออินเตอร์มากๆอะก็คือแบบเหมือน
อืม ใช่ อืม
culture shock เบาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สู้แต่ด้วยความที่เราว่าเราเล็กมากอะมันพอมันย้ายไปป.2อะ
ใช่ใช่ใช่ อืม เออ
มันแทบจะพอแล้วพอย้ายไปที่อินเตอร์อินเตอร์เขายังไม่จบป.1กันเลยด้วยซ้ำเพราะเหมือนโรงเรียนไทยมันจะเร็วกว่า
ใช่ใช่ใช่ อืมภาษาไทยเร็วกว่าใช่ใช่
ใช่ไหมเรียนโรงเรียนไทยเขาจะเร็วจบหมายถึงปิดเทอมเร็วกว่า
อืมใช่
ก็คือเท่ากับว่าเราต้องไปเรียนซ้ำป
อืมปหนึ่งใช่
.1 อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะปิดเทอมอีกรอบอะไรเงี้ย
อืมก็เท่ากับไปเรียนตอน
รู้สึกว่าได้เทอมสุดท้ายได้ไปเรียนเทอมสุดท้าย
เทอมสุดท้ายของ
ของเยีย2
เซนต์แอนดรู
เซนต์แอนดรูใช่ก็เลยเข้าไปเรียนรู้สึกไม่แทบจะไม่ได้เทอมสุดท้ายด้วยน่าจะแบบ 15วันสุดท้ายด้วยมั้งก่อนโรงเรียนจะปิดอะไรเงี้ย
อ่า อืม เออเออเออใช่ใช่
ก็เลยไปเข้าที่เซนต์แอนดรูนะคะ
ไป test ดูก่อนอืม
ไป test ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าได้ไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งครูก็เรียกพบแม่เลยเพราะว่า
อืม พลิกมากอ่ะจากไทยเป็นภาษาอังกฤษอ่ะอืมอืม
เราไม่รู้เรื่องเลยอะแบบไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยคือพอปิดเทอมปุ๊บก็เลยต้องอัดภาษาอังกฤษกันสุดฤทธิ์
ใช่ใช่
เรียนพิเศษกันสุดฤทธิ์เพื่อที่ว่าพอเปิดเทอมไปแล้วเราจะได้ตามเพื่อนทันด้วยหนึ่ง
ใช่ อืม
คือฟังออกด้วยเรา suffer อยู่เดือนเดียวมั้งรู้สึกเพราะว่าเด็กมากอ่ะมันเลยไปเร็วอ่ะ
อืมใช่ ไปเร็วไปเร็วครูเขาก็บอกไม่ต้องกังวลเขาไปเร็วอยู่แล้ว
ก็ ใช่ครูเขาก็พูดว่าไม่ต้องซีเรียสคือเด็กเขารับเร็วอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าอยู่เซนต์แอนดรู
โอเคอยู่เซนต์แอนดรู
นี่เป็นโรงเรียนที่ห้าอ่าอยู่นานเท่าไหร่
โรงเรียนที่ 5 เซนต์แอนดรู International School นะคะ
อ่า
อยู่เยีย3
ถึงเยสาม
ก็เยีย2เนี่ย15วันแล้วก็อยู่เยีย 3เยีย 3จนจบปี
สามเออ อ่า ก็เหมือนว่าเขาได้แบบพัฒนาตัวเองได้แบบ
ใช่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้ว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงพูดเป็นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้ อินเตอร์อะไรเงี้ย อืมอืม
ฟังออกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องเรียนภาษาอังกฤษเสริมอยู่เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบว่า
อืมอืมอืม ใช่ ปรือปลา
fluent แบบเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
พอจากเซนต์แอนดรูปุ๊บแม่เขาก็ต้องหาโรงเรียนใหม่แหละมันก็ต้องเป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นเพราะตอนนั้นเซนต์แอนดรูเป็นโรงเรียนเล็กๆยังไม่ได้แบบว่า
มีถึงเย 12 ยังไม่มี
มีถึงเยีย 12 เหมือนทุกวันนี้นะเพราะตอนนั้นเซนต์แอนดรูเปิดใหม่
รู้สึกจะถึง year 6มั้งคะอืม
เยีย ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แม่ก็กลัวว่าเดี๋ยวพอเขาโตมากๆแล้วจะย้ายโรงเรียนอื่นอีกเนี่ยจะเข้ายาก
อืม
ถ้าเข้าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยย้ายตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแล้วอยู่ยาวไปเนี่ยมันก็น่าจะง่ายกว่าณตอนนั้นก็เลยถามเขาอีกแหละลูกย้ายย้ายอีกไหมเนี่ยแม่เนี่ยแหละตอนจอมย้ายเลยบอกว่าเนี่ยตอนนี้โรงเรียนแฮโร่เขาเข้ามาเพราะเขามีถึงเยีย12เลยก็ถามเขาไปมีไปอีกอ่ะก็นี่ไงถึงบอกว่าไอ้ความที่ดีเกินไงอ่ะไปอีกก็เลยต้องย้ายจากเซนต์แอนดรูเนี่ยไปอยู่แฮโร่ก็ไปต้องไปสอบนะคะก็ต้องไปสอบแต่ว่าโอเคว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าข้อสอบมันเข้มข้นมากอ่ะแต่เขาพูดได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บลูกก็เลยเข้าแฮโร่นี่เยียอะไรนะ
ใช่ ไปอีก ใช่ อืม Harrow year
เยีย 4
Year 4 ใช่
Year 4 ใช่
เข้าไปลองเหมือนเดิมอ่ะเขาก็จะให้เข้าไปดูก่อนว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เข้าไป
อ่า อ่า
Year 3เกือบจะปิดเทอมแล้วเหมือนกัน
เออใช่ใช่
อะไรเงี้ยให้เข้าไปลองเรียนก่อนไปรู้จักเพื่อนตอนนั้นอ่ะ Harrow Campus ยังอยู่ตรงพระราม3อยู่
ใช่ใช่ใกล้อ่ะใกล้บ้าน
อะไรอย่างเงี้ยก็ใกล้บ้านด้วย
เขาก็เลยอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเป็นอะไรที่เขาเนี่ยดีอย่างหนึ่งพอเขาเข้าไปแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็สนิทกับเพื่อนเลยนะทุกโรงเรียนไม่มีปัญหากับเพื่อนเออมันเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มี
กับเพื่อนได้เลย มันเด็กแหละ ใช่เด็ก ไม่มีปัญหา
ปัญหาหรือมีเรื่องทะเลาะกันกับเพื่อนอะไรเนี่ยไม่มีก็อยู่แฮโร่ไปได้ถึงเยียอะไรนะลูก
ใช่ ก็อยู่ Harrow เพราะตอนแรกความจริงแล้วใจแม่คิดว่าน่าจะอยู่
อืม
Harrow ได้ยาวเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ด้วยความที่ Harrow ดันย้าย campus
ไม่มีข่าวก่อนว่าแฮโร่เนี่ยจะย้าย campus
เออใช่
แม่ก็เริ่มเอาละย้ายแล้วก็เรารู้ด้วยว่าไปอยู่ถึงดอนเมืองแม่ก็เริ่มมีความคิดใหม่ละอุ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องหาอะไรที่มันใกล้ๆ
ก็คือไกลมาก อืม
แม่รีบเลยก็นึกถึงก่อนเลยว่าเอาโรงเรียนไหนที่มันใกล้อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นอินเตอร์ก็เลยไปฝากไว้ก่อนให้เพื่อนเนี่ยพาไปฝากไว้ก่อนเลยนะก่อนที่จะออกจากแฮโร่นะโรงเรียนเนี้ยนีสเนี่ยเปอร์เซ็นต์นักเรียนไทยเนี่ยมันน้อยมากเราต้องรอให้นักเรียนไทยออกเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยต้องเอาตัวน้องเนี่ยไปหย่อนไว้ประวัติแล้วก็
แฮโร่ แล้วก็รอให้เขาเรียก
รอให้เขาเรียกแล้วก็ไปหาเขาตลอดไปที่แอดมินตลอดเลยว่าเมื่อไหร่มีเด็กไทยออกนะให้บอกเราด้วยนะเพราะเขาจะรับแต่ละชั้นเนี่ยเด็กไทยประมาณ 25% น้อยมากเราต้องรออย่างเดียวเลยอะ
ไม่เยอะใช่ ใช่
ที่เด็กไทยออกจนกระทั่งแฮโร่ย้ายไปดอนเมืองก็ต้องไปอยู่ดอนเมืองพักหนึ่งเนาะถึงเยีย
ก็อยู่ ใช่ก็อยู่ถึงยห้าอยู่ถึงยห้าอะไรเงี้ยก็แฮโร่อยู่ได้ประมาณ2
เยียห้าอืม
ปีกว่าๆอะไรเงี้ยเออเพราะว่าด้วยความที่เขาย้าย
ใช่ใช่
campus ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ไกลมากมันก็ถือว่าไกลมาก
ไกลมาก ก็พยายามนะก็คือพยายามแล้วพยายามที่จะทำให้มันชินพยายามที่จะอะไรเงี้ยแต่โหทุกคนคือจากแบบสุขุมวิทแล้วไปดอนเมืองก็คือแบบทรหดอยู่
เออพยายาม อ่า อืม อืม อ่า
แล้วโรงเรียนก็เข้าเร็วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพี่ภูมิถึงขั้นต้องอยู่ประจำอ่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าแบบ มันไกลมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันไกลมากแล้วแม่ก็อ่ะต้องอีกอะมูเตลูอีกอะค่ะบนบานศาลกล่าวว่าขออยากให้อยู่นีสเพราะว่านั่งรถไปใน 15 นาทีอะเอางี้ดีกว่า
อยากให้อยู่นิสอะไรเงี้ย แล้วก็ ลูกเพื่อนสนิทแม่ก็อยู่ด้วยอะไรเงี้ยเออ
อ่าเพื่อนสนิทแม่ก็อยู่หลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบว่าเออน่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืมแต่แบบความหวังนี่มันเหี่ยวมากเพราะว่าเขาติดป้ายไว้เลยนะว่า year 1 ถึง year 6 เนี่ยเขาไม่รับเด็กไทยโอ้แม่ก็มีความรู้สึกว่า
ไม่รับเด็กไทย
หมดหวังแน่แต่บอกเลยว่ามูเตลูเท่านั้นค่ะที่ช่วยเราได้แม่ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะแม่ก็ไปบนบานศาลกล่าวนี่บนจริงๆขอให้ลูกได้เข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยให้มีเด็กไทยออกอันนี้พูดจากใจเลยนะให้มีเด็กไทยออกแล้วก็แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจริงๆก็อยู่ๆเนี่ยโรงเรียนเนี่ยโทรมากรี๊ดกันทั้งบ้านเลยว่าให้เขาเนี่ยไปสอบแม่ก็บอกว่าลูกพอเขากลับมาบอกลูกลูกจะย้ายแฮโร่เนี่ยไปอยู่นีสลูกเอาไหมเอาอีกเนี่ยคือเขาไม่มีอะไรที่มาปฏิเสธแม่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไปมีเอาเลยเอาที่มีแบบว่าอยากให้ลูกไปก็เลยไปสอบเพราะดันมีเด็กไทยออก2คนเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราได้ที่อ่ะพูดง่ายๆได้ที่เข้าไปสอบนะถ้าคุณสอบไม่ได้ก็ไม่ผ่านนะก็แม่ก็มูเตลูอีกบอกแล้วก็
เออ อืม อืม
พยายามแบบว่าติวเขาอะให้ครูมาสอนเขาติวเขาอะไรมาสอนที่บ้าน
มาสอนที่บ้าน
ลูกต้องแบบว่าอย่าร้องไห้นะ อย่ากลัวอย่าอะไรนะครูถามอะไรก็ตอบไปตามที่เราตอบได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มีพื้นฐานที่เขาเรียนมาแล้วนะทั้งเซนต์แอนดรู่และแฮโลอะไรอย่างเงี้ยไปสอบอะก็ผ่านไปได้สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์น่ะทางโรงเรียนก็ส่งกลับมาว่าลูก
ใช
you อะสอบได้นะอู้กรี๊ดกันทั้งบ้านว่าได้ไปเข้านีสอ่ะเพราะหนึ่งคือใกล้บ้านคือโรงเรียนทุกโรงเรียนดีหมดแม่บอกเลยนะคะแต่ว่ามันจะสะดวกกับเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง
สอบได้ ใช่
แม่ก็มาเลือกความสะดวกของตัวเองแหละเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะก็เลย
มันใกล้บ้านอะไรเงี้ย
มันใกล้บ้าน 15นาทีถึงอ่ะนี้แต่จากซอย24ถึงซอย15มันใกล้มากเราก็เลยมีความรู้สึกว่าลูกย้ายนะเขาก็บอกย้ายโรงเรียนที่เท่าไหร่แล้วคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะนีสคือ7
นี่คือ7
ก็อยู่นีสจนกระทั่งก็ไป
ก็อยู่จนเกือบจะจบอยู่จนจะจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ใช่ใช่
จนจะเข้ามหาลัยเลยก็อยู่ยาวอันนี้ก็คือนิสก็อยู่ยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืมอืมก็ไปสอบเข้า
ไปสอบเข้าธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
ธรรมศาสตร์ เป็นสถาบันที่7เอ๊ะมันจะเป็นสถาบันที่8นะแล้วต้องดูโพยค่ะเพราะจำไม่ได้ค่ะ
ที่ 8 ต่อกันที่มหาลัยนะคะก็สอบเข้าธรรมศาสตร์นะคะอยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษนะคะก็
ค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็ไม่มีย้ายไม่มีเย้ยอะไรทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนก็อยู่จบครบ4 ปีนะคะย้ายไม่ไหวแล้วนะคะก็
อ่า ย้ายไม่ไหวแล้วค่ะใช่ใช่อืม
นั่นแหละค่ะใครอยากให้เรามาเล่าประสบการณ์ในมหาลัยในรั้วธรรมศาสตร์ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาเมาท์มอยด้วยนะคะว่า
อืม อืม เออ
อาจจะสนุกมากขึ้นนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าของเราไปเรียนภาค BJM เนาะก็หรือว่าน้องๆคนไหนที่อยากจะให้เรามาแนะนำหรืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะจ๊ะ
อ่ะ บอกมาอืม อ่า
แล้วพอเรียนจบ4ปีที่ธรรมศาสตร์ก็เว้นสักปีหนึ่งมั้งรู้สึกปี2ปีแล้วก็ค่อยไปเรียนต่อ
อืม
LONDON
อ่า
ใช่ก็ไปเรียนที่
ไม่ใช่ไม่ได้ไปเรียนเลยเหรอคะลูกอ๋อเหรอ
ไม่ no ยังคนนู้นไปเรียนเลยคนหลังกล้องเนี่ย
อ๋อเหรอเออเออแล้วคุณทำอะไรนะ
เว้นปีหนึ่งเว้นปีหนึ่ง
อ๋อ ทำไอ้นู่นไอ้นี่นิดนิดหน่อยหน่อยอืม
ใช่ก็ออกมาทำงานนิดๆหน่อยๆก็
ทำงานนิดหน่อยอ๋อเออใช่ใช่ใช่อืม
ปีก็เขาเรียนจบอะแล้วลูกไป
เออใช่สวนทางกันอืม
ใช่สวนทางกัน นั่นแหละก็
ก็ LONDON
แล้วก็ LONDON เป็นสถาบันสุดท้ายนะคะที่
เป็นสถาบันสุดท้ายอืม
UAL นะคะ
อ่า
London College of Communication ก็ไปดูคลิปนั้นได้นะคะที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะจ๊ะ
อืม อืมหืม อ่ะ
ก็นี่แหละค่ะทุกคนทั้งหมด 9 สถาบันของเรานะคะที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กๆจนถึงเรียนจบปริญญาโทนะคะก็ยาวไกลมากเลยนะคะ
อืม อืม อ่ะแล้วใครเนี่ยเรียนแบบเขานะเปลี่ยนโรงเรียนเยอะเหมือนเขานะคอมเมนต์มาบอกบ้าง
ก็ คอมเมนต์มาบอกมีใครเยอะกว่าเราก็คอมเมนต์มาบอกนะคะหรือ่ว่าใครน้องๆคนไหนที่อยู่โรงเรียนไหนที่อยู่โรงเรียนเดียวกับเราก็คอมเมนต์มาคุยกับเราได้นะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้เป็นในโหมดของการศึกษานะคะเบาๆนะคะ 9สถาบันนะจ๊ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
<laughs> เยอะกว่าด้วยเออ ใช เล่าสู่กันฟัง อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เก้าสถาบัน อืม เบาๆค่ะ
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย